นี่ก็ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วนะครับ อ่า มาดูกันว่าผมทำเงินไปเท่าไหร่นะ อ่า ลบกับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ลบกับ ยี่สิบเจ็ด เนาะทุกคนเนาะ อ่า ผมทำเงินไป ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะครับ วันละ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์ โอเคครับผมสำหรับวิธีการทำงานนะครับ การทำงานของเว็บเจ้าตัวนี้นะครับผมนะครับ ก็เป็นการดูวิดีโอนะ เป็นการดูวิดีโอซึ่งเงินที่เราเห็นตรงนี้นะครับ bonus wallet ตรงนี้ total earned ตรงนี้นะครับ จะเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ผมจะเป็นเงินดอลลาร์ แต่เราสามารถถอนเงินได้ ถอนเงินได้เป็นเงิน อี ที เอช นะครับ เป็นสกุลเงิน Ethereum นะครับ โอเคนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบ ดอลลาร์นะ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ กดให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันกดรับเงินตรงไหนนะครับ กดรับเงินตรงไหนนะครับ ก็หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จสิ้นเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วต่างๆนะครับ การทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า watch video นะ เมนู watch video นะครับ ทุกคนตรงนี้กดไปเลยครับ นี่ พอกดไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นวิดีโอมาให้เรานะครับ ทีนี้มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ มุมบนขวา มันจะขึ้นว่า ศูนย์ทับสิบ ศูนย์ทับยี่สิบ ศูนย์ทับสามสิบ ศูนย์ทับสี่สิบ ศูนย์ทับห้าสิบ ศูนย์ทับร้อย ก็แล้วแต่เราก็คือตัวข้างหลังจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราสามารถดูวิดีโอต่อวันได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ผมจะทำการดูวิดีโอนะ ตอนแรกผมจะทำการกดดูก่อนนะว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่เท่าไหร่นะครับ ทุกคน อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ อ่า มาดูครับผมว่าหนึ่งวันตอนนี้ผมจะทำงานได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็กดไปที่ Watch Video นะครับ ผมจะทำการกดดูวิดีโอนะ อ่า มันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดเสียงก่อนนะทุกคน อ่า เราก็ดูไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ มันก็จะมีเวลานับถอยหลังตรงนี้ครับทุกคน เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า นะครับ มันเป็นวิดีโอ YouTube นะทุกคนนะ เออ มันเป็นวิดีโอนะ ก็ให้เราดูนะครับ ดูจนจบนะครับ ดูจนจบนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้มันไม่ได้บอกนะครับว่าเราดูหนึ่งวิดีโอเราจะได้รับเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปดูนะว่าผมได้เท่าไหร่นะครับ ทุกคน กดปิดไปได้เลยครับ กดปิดหน้าต่างนี้ครับ อ่า แล้วก็กดไปที่ My Account นะครับ อ่า กดไปที่ Home นะครับ อ่า อ่า โอเคนะครับ ทุกคน นี่นะครับ อ้าว มันไม่ขึ้นเหรอ อ่า ยังไม่ขึ้นนะ ทุกคน เอาใหม่นะ ทุกคน ผมน่าจะผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กดดูวิดีโอครับ อ่า กดไปแล้วหนึ่ง หรือว่ามันจะเลยวะทุกคน มันน่าจะให้เรากดดูครบทีเดียวแล้วมันจะให้เงินเราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ทุกคนนะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกดให้ครบ สิบ วิดีโอก่อนนะ ผมจะทำการดูให้ครบ สิบ วิดีโอก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมดูครบนะครับ ดูครบ สิบ วิดีโอแล้วนะครับ สิบ วิดีโอมันขึ้นว่าสิบทับสิบอ่ะทีนี้ผมจะมาดูเงินนะครับ My Wallet ครับ อ่า My Wallet อ่าไม่ใช่นี่หว่า ตรง Home นะครับ ตรง Home นะทุกคนนะ นี่ก็ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์แล้วนะครับ อ่ามาดูกันว่าผมทำเงินไปเท่าไหร่นะ อ่าลบกับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ลบกับ ยี่สิบเจ็ด เนาะทุกคนเนาะ อ่าผมทำเงินไป ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะครับ วันละ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ วันละ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์ อ่า วันละ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์เนาะ ยี่สิบ เหรียญมันจะได้กี่วันนะครับ อ่า ยี่สิบ เหรียญ มันวันละ หก ดอลลาร์ใช่ไหม หก ดอลลาร์ ยี่สิบ ดอลลาร์ ถอนขั้นต่ำ ยี่สิบ ดอลลาร์นะทุกคน ถอนขั้นต่ำ ยี่สิบ ดอลลาร์ เราใช้เวลาเท่าไหร่ หาร ศูนย์จุดหก เท่ากับ ประมาณ สามสิบสาม วันหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม ประมาณ สามสิบสาม วันนะทุกคนนะ โอเค ประมาณ สามสิบสาม วัน ทีนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการถอนเงินครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามเอ้ยกดไลค์นะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองเลยก็ได้นะครับ อ่า มันจะได้จำได้นะครับ ว่าเออเราแชร์ไว้นะเว้ย อะไรเงี้ย เราจะติดตามดูว่า Upline เต้จะถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่า ถ้าถอนได้จริง คุณก็เป็นคนแรกๆที่แบบ เออ เข้ามาร่วมการหาเงินออนไลน์อะไรประมาณนี้ ส่วนใครที่ชื่นชอบในการหาเงินออนไลน์อยู่แล้วที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ โอเค เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาถอนเงินให้ดูนะครับ